มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับพาหลวงพ่อมาพักอยู่ที่วัดป่าเป้านะครับ อันนี้เป็นบริเวณหน้าวัดนะครับ อยู่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง ตำบลชมภูเนาะ บ้านบุบบุพารามเนาะชื่อบ้านเพิ่นครับ อยู่อำเภอสารภีครับพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่เนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นคืนที่สามเนาะที่มาจากนครพนมนะครับ พี่น้อง ก็มาวัดเอ่อมาพักอยู่วัดคืนนี้มาพักอยู่วัดป่าเป้าเนาะวัดป่าเป้า อยู่อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ครับ อันนี้เข้ามาก็สิเป็นวิหารเนาะวิหารวัดป่าเป้านะครับ โอ้วัดเพิ่นร่มรื่นนะครับ พี่น้องถ้าทางขวามือพี่น้องนี่สิเป็นที่พักญาติโยมนะครับ ที่พักญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมภายในวัดนะครับ ถ่ายบรรยากาศวัดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ผมก็มีโอกาสติดตามหลวงปู่มานะครับ คืนนี้เป็นคืนที่สามเนาะ ตรงกับวันที่ยี่สิบเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปชมภายในโบสถ์วิหารในวัดเพิ่นนะครับ โอ้วัดป่าเป้าอันนี้บรรยากาศร่มรื่นนะครับ พี่น้อง ป่าเป้ามื้อนี้ก็มากันหลายองค์นะครับ มีครูบาเป็ดมานำนะครับ เป็นคืนที่สามนะครับ พี่น้อง อันนี้น้องคิมสุดหล่อคุณหมอคิมเนาะสัตวแพทย์คิมนะครับ มาร่วมเป็นสารถีกับหลวงพ่อออกเยี่ยมญาติโยมนะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ คืนนี้เป็นคืนที่สามวัดป่าเป้า ถัดมานี่สิเป็นโรงฉันนะครับ โรงฉันทางวัดนะครับ พี่น้อง นี่เป็นศาลาโรงฉันนะครับ ภายในวัดป่าเป้าอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้อง มามาถึงวัดเพิ่นก็ช่วงเป็นช่วงแรงๆเนาะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ทรงหลวงปู่เขาพักเรียบร้อยนะครับ เลยมีโอกาสมาถ่ายบรรยากาศวัดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อันนี้สิเป็นโรงฉันภายในวัดนะครับ อันนี้เป็นบริเวณภายในวัดนะครับ พี่น้อง อันนี้หลังศาลาโรงฉันนะครับก็สิมีทางซ้ายมือนี่สิเป็นโรงฉันนะครับ โรงฉันน้ำปานะสำหรับพระภิกษุสามเณรภายในวัดนะครับครับ ครับ ตรงนี้สิเป็นโรงฉันนะครับ ภายในวัดป่าเป้านะครับ อยู่อำเภอสารภีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พาหลวงพ่อ มาพักที่วัดป่าเป้านะครับ หลวงปู่เบาโอภาโสนะครับ พี่น้อง สิถ่ายบรรยากาศภายในวัดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เป็นบรรยากาศร่มรื่นมากเป็นวัดกรรมฐานครับพี่น้อง วัดสายกรรมฐาน ถ้าออกมาทาง ตรงนี้สิเป็น โรงต้มน้ำร้อนนะครับ สำหรับพระภิกษุสามเณรนะครับ โรงโรงต้มน้ำร้อนนะครับสำหรับพระเพิ่น สายกรรมฐานเพิ่นสิต้มน้ำร้อนสรงน้ำนะครับ ต้มเป็นยานะครับ พี่น้อง บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นมากครับพี่น้อง ตรงนี้สิเป็นกุฏิรับรองนะครับ หลวงปู่ก็พักอยู่กุฏินี้นะครับ พี่น้อง เข้ามาในวัดภายในวัดนะครับ พี่น้อง สิเห็นซ้ายมือของพี่น้องนี่สิเป็นพระวิหารนะครับ พระ พระวิหารบูรพาจารย์นะครับ พี่น้อง พระวิหารบูรพาจารย์ พ่อแม่ครูอาจารย์สาย ปฏิบัติธรรมนะครับสายหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปชม ภายในวิหาร ประจำวัดป่าเป้านะครับ พี่น้อง อยู่อำเภอสารภีนะครับ พี่น้อง เป็นพระวิหาร สวยงามมากครับพี่น้อง เข้ามาข้างในพระวิหารนะครับ พี่น้อง บรรยากาศสวยงามมากครับพี่น้อง พระวิหารบูรพาจารย์ พระ สาย พ่อแม่ครูอาจารย์สายพระกรรมฐานนะครับ ตรงนี้จะเป็น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศภายในวิหารให้พี่น้องได้รับชมนะครับ มีพ่อแม่ครูอาจารย์หลายท่านนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลวงปู่ลีนะครับ กุลเสกุล ละชโลนะครับ หนองบัวชอ อุดรธานีนะครับ ถัดมาจะเป็น พระดวงตามหาบัวนะครับพี่น้อง อยู่บ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ มีพระอาจารย์พันธ์ และก็มีหลวงปู่เสานะครับ ตรงนี้จะเป็นเพดานชั้นบนนะครับพี่น้อง ภายในวิหาร โอ้นี่ครับพี่น้อง ในเสากุฏินะครับเสากุฏิที่หลวงปู่เขามาพัก อันนี้เป็น ป้องกันมดแมลงนะครับ เข้ากุฏิ เสียเป็นชั้นแบบนี้นะครับ เป็นกองเหล็กเนาะใส่น้ำมันเข้าไป อันนี้จะเป็นกันมดอย่างดีเลยครับมดขึ้นกุฏิกันปวกนะครับ เป็นกุฏิที่หลวงปู่ เขามาพักมื้อนี้นะครับคืนวันที่ยี่สิบเนาะมื้อนี้ เป็นคืนที่สามนะครับมา ก็เป็นกุฏิรับรองที่พัก ภายในวัดป่าเป้านะครับพี่น้องอยู่อำเภอสารภีครับ